สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาไดคัทเส้นผมนะคะ ให้เพื่อนๆดู เราได้นางแบบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่นางแบบเนี่ยภาพมันยังเล็ก เราจะซูมภาพนางแบบให้ใหญ่ขึ้นนะคะ วิธีการซูมก็คือกดไปที่แป้น Control และ Alternate และคลิกเมาส์นะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น หลังจากที่เราได้ภาพขยายในระดับหนึ่งแล้ว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ไปกดปุ่มกุญแจเพื่อปลดล็อก แล้วก็ไปที่คำสั่งนะคะ Quick Object Selection tool ก่อนนะคะ เราครอปไปเลยค่ะ เราจะเห็นว่าเราจะได้ภาพนางแบบที่ครอบภาพไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเส้นประพวกนี้มันยังไม่เรียบร้อย เราเลือกคำสั่ง Quick Selection tool ได้นะคะ เพื่อจะดันให้เส้นประเนี่ยออกไปนะคะ หลังจากนั้นคลิกขวาเลยค่ะ เลือกคำสั่ง Select and Mask นะคะ แบบนี้ แล้วก็ไปเลือกหัวแปรงนะคะ ที่มีลักษณะที่เป็นแฉกๆแบบนี้เขาน่าจะชื่อ Refine Edge Brush มั้งคะ ก็ลากนะคะ ลากค่อยๆลากลงมานะคะ คลิกเมาส์แล้วก็ลากยาวๆออกมา หรือใครจะคลิกปล่อยคลิกปล่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆพยายามลากให้ถึงปลายเส้นผมเลยนะคะ ให้สีแดงเนี่ยมันมาทับพื้นสีขาวออกไปให้หมดนะคะ เห็นไหมคะ จะมีปลายเส้นผมที่เราอาจจะยังคิดไม่ถึงเนี่ย มันซ่อนอยู่หรือหายไปนะคะ ก็ต้องค่อยๆลากออกมาแบบนี้ พื้นที่สีแดงเนี่ยมันจะล้ำเข้ามาในวัตถุที่เราไม่ต้องการให้เข้ามา เราก็กดไปที่แป้น ALT หรือ Alternate พอมันเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายลบ เราก็คลิกไปที่เมาส์หนึ่งทีนะคะ เพื่อผลักสีแดงนี้ให้ออกไป หลังจากนั้นเราก็มาที่ Output Setting ถ้า Output Setting ของเพื่อนๆยังเป็นลูกศรชี้ไปทางขวา คลิกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา เลือกคำสั่งที่ New Layer with Layer Mask แล้วก็คลิก OK แบบนี้ แล้วก็เมาส์นะคะมาชี้ที่ Layer 0 แล้วก็กดไปที่ Create New หรือเครื่องหมายบวก เราก็จะได้ Layer ขึ้นมาใหม่ชื่อ Layer 1นะคะหลังจากนั้น ถ้าถาดสีของเพื่อนๆนะคะยังเป็นขาวดำ ก็ปล่อยไปอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปที่Eyedropper นะคะกดไปที่ Eyedropper เสร็จมันจะเป็นหลอดนะคะจุ่มสีผมเข้าไปแบบนี้ ถาดสีของ background มันจะเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำตาลเป็นสีผม เราไปเลือกแปรงหลังจากนั้นเราก็ตั้งค่า opacity นะคะ ตั้งแต่2ถึง100แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะส่วน flow เราก็ตั้งได้นะคะ ตามใจเพื่อนๆนะคะ หลังจากนั้นระบายลงไปเลยค่ะตามเส้นผมเพื่อให้เส้นผมของนางแบบเนี่ยมันมีความชัดมากขึ้น นี่นะคะ ระบายไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปที่ adjustment นะคะหรือดิฉันเรียกเจ้าปุ่มสีก็แล้วกัน ไปที่ Solid Color จะเห็น background ข้างหลังเปลี่ยนไปนะคะถ้าเราไม่ชอบสีน้ำตาลเราอาจจะไปจิ้มนะคะสีเขียวหรือสีเขียวอ่อนสีน้ำเงินสีม่วงเลือกได้ตามใจที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ หลังจากที่เราเลือก background สีเป็นที่เรียบร้อยแล้วคลิก OK แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และยังสามารถ move นะคะนางแบบคนนี้ไปไว้หรือนำไปใช้งานกับภาพอื่นๆที่เราต้องการก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ